มื่อนี้เฮากินข้าวปุ้นน้ำห,หนูไม้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือมักถั่วงอกเขื่อนเกี๊ยมจะปรุงเนาะมักเพรไว้กินกับกับผักบงซอยพี่นะ้องซอยเป็นน,น้อยๆแล้วก็มักถัวนะ่วเนาะถั่วยาวกัดกับกับปีแซ่บนนี่ก็ผักหอมลาบนะผักเสริมเนาะบ้านประมวยนะเอินผักเสริมพี่น้องอันนี้กับกะปีเห้าแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ข้าวปุ้นเนาะก็ะคือขนมจีนนะพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำปลา เลกลืกระเทียมผิดไทยผัว่าวเราจะเตรียมปรุงนะพี่น้องแต่ตอนนี้น้องนุ้ยเผินกำลังซอยสิ้นพนะนี่น้องเลยาะว่าาจะปรุงใส่เนะนี่เดยน้องนุ้ยเผินกำลังซอยอย่พี่น้องเผินจะซอยแบบเต็มที่เลยพี่น้องเมื่อนี้เขาสิได้กินแบบ้อมหนาผอมต,ตากันเป็นสักคนก็ซอยซอยน้องนุ้ยคือกันมาพี่น้ <S <S นองเนาะนี่ตอนนี้สเปิรนกำลังสิเท,ทียงกันแหละพี่น้องมันหยาบเนานะ ซอยแบบตะคุยตะเงยขนาดพี่น้องอืมแต่จะประมาณนี้นะเดี๋ยวพัาธุพาพี่น้องไปเบ่งน้ำน้ำน่อไม่นาอพี่น้องเป็นจังไดปะไปเบ่งน้ำากนตอนนี้เมสคอนก็เอาน่อไม่ใส่ถ้วยนาะพี่น้องใคหมักลายหมักน้อยก็ใส่ไปเลยกตจะใส่สิ้นเปื่อยเนาะต้มโขยเมื่อนี้โขยควยนาะพี่น้องกันให้ เล็กปีงเขาไปอยากฮักหน้า,ญญา,านพี่น้องนี่เด็ยสะคอนกำลังใส่เสียงเลยตอนนี้เขาจิตเตรียมไปกินแล้วไปชิลแล้วแล้วสบายดีกลาบสบายดีและสวัสดีเดจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้เฮาสิมากินข้าวปุ้นน้ำหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ถั่วใหญ่เลยแม่ซากอนเห็ดไถ่หมักถั่วงอกนะพี่นอ้องประมุ่ยนะสิลงมือก่อนจัจหน่อยอ่ะแม่ซากอนกำลันงนุ่ยเพิ่นมาเ<ม>ดือยเผ่นมาอลไรน้องสบายดีพี่นอ้องประมุ่ยนะ้ำหมักใส่เหนียรไลๆพี่นอ้องจริงๆแบบจัดๆเลยเหนียรเอาเป็นกระตุกเลย <c oughs> คนละถั่วอะไรพี่น,อน้องเงี่ยโป่งเลย ตอนนี้เฮาก็ได้คังแมวไวปนะบวาแมวพิ่นดื้อเนาะดื้อๆเลยใส่จะได้บวกแหละคุย่อยนะทองเงาะเยอะๆแนนซอนนี่กับหม่อมทองเงาะคือกันพี่น้องพี่น้องฝั่งไทยก็ะอื่นถั่วงอกคือกันมะเนาะเดี๋ยวเขาซีมน้ำก่อนกว่าต้องปรุงยังเพิ่มนะพี่น้องมือในซีมือแม่สะพอนเองแม่สะพอนลงมือ แมสะกอนหนุ่มรั่แซบหนังนัวแซบแซบแซบเหมือนนะนี่ทำแซบเหมือนนะเบยได้ปะอันนั้นไม่แมนเยเงาะใส่ตามไปเลยแม่สะกนบรมกัาตัวเงอกปันใดปุคือหาใส่ใส่โปเจียำกำกลังปรุงเลยพี่น้องตอนนี้กินกัเนอ เอาบดิ้กินน้ำกันละแบบว่าพอมพอมหน้าพอมตาลายมึงอะไรพี่น้องอันนี้เป็นอะไรนะนมไม้เป็นไรเป็นไรใส่เจียวเยอะๆสองบวงกันเลยครับใส่มาเจียวไปคลายต้นนตอนนี้แบบกำลังอึกระถึกปรุงนะพี่น้องมาเด้นมาเด้อมาปรุงน้ำกัน ใส่ผักมิสเซสผิวไทยเลนัวค่ะยังหมักเพชรเลยยังหมักเพชรพงกับมีดไปเอาิไยไปใส่เยอะๆให้ซอนุ่ยไปเอาอันมีดกับปาาัองก่อนติ่มน,น้านบอ,บ,อบ่คอ่อยหมักน้านหน่อยตอละละละนลายๆ<อ>มีดเอามาปาดมะงนาวนี่มักน,นาวมะน,นาวมะนาวมะนาวเขาก็อยากเหี่ยวนหนึ่งหวานอ ดิบใส่ได้ไหมดโอยเอาเองใส่ลายวิดทยไจนดำถึลอกเปสะคอนของเาใส่ปดโอยใส่โอ้ปใส่แกงน้ำตานนัวอะนัวแกนัวแหงเลยตื้หน้าไม่พอนัวบะหมีเค็มนัวนัวนก็ดีแล้วอร่อยแต่ลายแสบลายมาได้จ้ากินน้ำกันพ้่งนอกเผื่อซได้กินซีมือเหม่นสะคอนนานน้องอ๋อมาามม เรียงไอ้ทังกางอันน้ก็ยังไปไกลบบใส่ใส่ปลามันมาเมมาขึ้นไหมีบถูกกมีเนาะถูกลินเนาะใส่แต่เขียนไม่มีใส่ซอมยากเลยเมย์มขึ้นมาเ้ยไอากหอมเอืมเคยสงอะเอาไอัจ้า มามาพี่น้องลงมือก็ได้หิวเขาแหง้งเนาะเมื่อเนี่กับพนตกเบิดมือตกลินเนาะแมะตกตะวานันมือว่นเนี่ยกับตกขึนเบิขึ้นพนนยิดเนาะไปใส่มาใส่กันยากคุณลินลน,นั่งไม่พันผกักของเงียนพี่น้องเลยสหมดได้ไปเงียนเมื่อเนี่ยพ็นผักทิศหนึน่งเนาะเพราะว่าใกล้สิจบไปได้ กล้สิจบประกาศได้ยินนั่งเลยว่าเขา้าวเดี๋ยวสิให้นั่งเลยมาเล่าสุฟังว่านั่งเลยสิไปเห็ดเบี้ยงเนาะเนาะสิไปกรุงเทพเลยเนาะสิไปไหนเนี่ยนั่งเลยหาเพิ่อกระังคนกู้เห็ดบัฟนั่งเลยบัฟสปอร์ตแต่เงินเพิ่อยังหมดพอหมู่เพิ่อหางหมู่เพิ่อสิเฮียน้ำก้านกับสิไปอะไรเพุ่อสิไปน้ำก้านหมู่หมู่ไปค่ะแล้วหมู่ไปก่อนแล้วมันจะตอนชิดหนึ่งไปก่อนแล้ว เรียกที่เอ้ยสันนะมภาพแบบว่ได้เนาะคนไ่คําตอบอยู่เลยคนหลายคนไปคาษณ์หลายคน,ก,นยก,ก็เลยก็เลยแบบเรียกอยู่บ้านเฮาเงินกะหานะโนโะเนาะเด็ดเงินกะสูงก็เลยแบบสิไปฝึงพ่าพี่น้องเาวไาท้ายไหมเนานะพูดที่เป็นเงินสูงเนะ<ม>งาะสิไปคออยู่ขออาศัยนะ้ำผึ้งน้ำเละพี่น้องก่นเป็เหตุเรียกอยู่พุ่แนแหลงเงินซานบ้านสองท่ากระยัง ปองงานกลางเรื่องนี่แหละท้าสิน่ายนั่ไงเนาะเพราะว่าเ้าอยู่ถูกนื่นีเพิ่์นหายเศร้าเลยรเละบันนี้เพิ่นเล่าว่าเรื่องใหม่พี่น้องเพิ่นบอกว่าอยู่สี่มัเรือมาสามสี่เดือนตั้งแต่เดือนสิบนะ่แห่ะให้รายเงินมาจ่ายเลยพี่น้องเพิ่นบอกเนาะอยากแบ่งเงินป่ากับใจประจงกันเลยตอนอีกเพิ่นก็ว่าโอ้ยลูเอ้ยู่รอดอยู่เจ้าอยากอยู่อยากเลื่อนจะกปีกอยู่แต่ความหมายข้าก็บโอยู่ห้าพูนหน่งเนาะ เฮาก็ยังหาที่อยู่อยู่ในเมื่อเพิ่นว่าแบบนี้เพิ่นให้เศร้าม่สะคอนก็ได้จ่ายเพิ่นเดือนละสี่พันบาทพี่น้องเพิ่นอยากได้เดือนละสี่หมื่นนะแม่เนาะไอ้เ้าก็จะเก็บง่ายนะเฮาก็ยังบวฮห้วสิไปอยู่ไซคันแบบบางนีนเพิ่นให้อยู่ในราคาแพงไงสมมหมดว่าเดือนสี่พัน เอาคอต่อน้ำเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นบอกอยากได้เดือนสี่พันเพิ่นอยากได้เดือนสี่หมื่นดูพี่น้งงนองเลยไปหาก็สิไปคอเสาก่อนไปเสา,วสาวหวังใหม่เนี่ยนะความหมายทำซาได้เฮือนเฮือนนี่ก็คือสิยังโบง่ายพี่น้องเลยแบบว่าช่วงนี้การเพิ่นอิงใส,เส่เศรษฐกิจอะไรการเงินเพิ่มแบบนี้เพื่นไหลในราคาสูงขายกับเพิ่นขายหาหกแสนดินกับแบบมีแต่ดินยังบง่มีเฮือนเลย Nguyên xung quanh cái nhóm bố đình, à nào nào. của họ rồi Được lấy đinh ăn hả Tăng lượng tiết mà nó Nga? Kim nhạc hả Nguyên? Nhạc Thôi mẹ, ăn bánh bò này kim ไลนหนึ mm ่งทายเวรล่างแล้วก็เสียนะไอโซกนะไปรงเงียนพี่นองเลยแฮ่งอีได้หัตอะไ่อย่างง้แยัโรงเงียนยังนบรันไปสิงเลื่อยมาหับโทันใไอโซกนะแ่งอร่อดจาาขาันั่งเอ้ยบะยังบไปสิงนแม่ปัญจันผู้ทศกุบศิงซะทศกุบจะห คนเลยหายไปนะคนกระตกแน่ฆ่าเสือกันพ้นหัยโอ้เห็นน่ากันเห็นตอนย่ามนี่คนกระตกเนาะตกทำดอกบังงวนเนาะพ้นตรงเดือนสามไม่เห็นนะปกติมันกระตกปะโอ้ห้าหม่างไม่ดกไม่กินคนตรงแบบเออทำดอกมังง แม่นอันนี้บออันทำม่วงนางอันตัดจะมีหับกม,ม่วงต้นแล้วุดขายไผยนางอัศอลูกอันลูกไผ่อันอันซูมากเด้ต้องไปขาไปเป็นหน่วงกับเราทำ่มเราะึงเราปวดอ่ะเราปวดวนันเมีว่าเพราะตนแน่โลหนึ่งโอ้เม่ไผ่ไบอก เราว่าอ๋อยูเพื่อนเราเองอะวะกมบางหมวกหมาลําไยเราดกดกแดงเงินบานจะมาผันยามเลยค่ะเว่าอยู่เพื่อนแม่ขอเองเรื่องอะไรเราว่าเราูบ่อนั่นเทาเงิ่หนึ่งนิก้าวทีบาทกาทบาทเห็นีบ่าวไปพันสี่ทบาทสี่ที่พันแพงแค่กลาวบาทเราว่มอนงหมวงเราขาดไหนมงมวงต้นไหนมันเป็นยาม คือตลาดน่ะสิบแทนเนาะบางเงวงต้นกองเงาหักเมื่อบหร่เห็นก็เห็นคนเอาไปขายมากินกับเผาตอนประมาณมื่อไหรลงไปซื้อของถุงอ่อนได้ไม่จุกละอืมบางเงงจุกได้กินกับเผาแซ่บเริ่มเงวงอ๋อเราคุณจีหักซาได้ขนาดจนหายไม่จุกเนาะแล้วว่างเราลงวานนี่เก็โล่แล้วว่าโล่ bộ than để nó không có tổ nhóm khỏi lơi khỏi gà, mắt hay né nữa sự gái của bố mình ngân đấy luôn thay cả đẹp kinh lắm mà một thuộc nó ừ. nha cân hương mầm hương mầm bấm tốt ở đây hay là chị đang muốn kinh sợ nó phải không? Ừ. Thôi, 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 ไเเอาลยแมวเจ้าลูกแมวเ้ากับปั้นในคนเนี่ยนะพี่น้องเดือประมาณสามตัวนะแม่สี่ตถึงโตดำค่ะโตดำหันซิมแอนเบียดเบียดเอาไปโบเห็นแมวตัวห้าเอาไปป้าไว้อยู่ห้านะโบเห็นเลยจะไปใส่พี่น้องเลยตัวดำแกนเบียดเอาแล้ว เพราะวเียงมาทามสื่อขอยได้ตัวดำเห้วหาสิพัน่นอยกับว้มีทวนสามารถคายเนาะแบบอยู่น้ำห้ากับหักแพงเนาะบกคล้ายอ่ะตายกับอีหาหากตมคนนี้อะไงนี่กับอึอะหาสิพันตัวดำเฮ็ดอะไรเนาะตัวไหนกับบกค้ายเหร กะเพินเงินเแล้วอ่ะบเห็นบ้านที่พี่แมนพูดอ้าวเหลือบอะไรน่ะกินกับข้าวปุ่นน้ำไหมกินกับน้ำไมมแหงอัดไรพี่น้องน้ำไมที่จากแหงค่ะได้ลูกไหมอปเนี่เมื่อไรจึงกินได้ลูกเด้อไปเมื่อไหร่ฮะเอนุ้ยเกลืออุ้ยอันนี้กเกลือเนาะ มันอยากดือ้อยังน่อยก่อสีเอาหายคนเบิดพวกคนดื้อหลยปูพังคว่ำคนหายแค่นารคนหายคนเยออยาดื้อได้เนาะพี่น้งองเอาเ็รเพชรให้เลยก็จะก็ไม่เห็นเทียบต้องแก่เลยใช่เครื่องหมักเพชรเครืรอ่องกัดชอะขื้นกาแฟไปกาดมันกัดได้หมักถั่ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ไหนเด็ดเดงเดดอกเลยบอกน่าออกมากินเด็ดอกใบเบบกด้นพระว่าเจ็ดรอยเล็อราข่ตจนล้วห้าบีได้ไม่จะคมเป็นไข่แล้วจริงแม่ลูกแล้วแม่อิงใส่อากาศเปลี่ยนอะกับพ้นตกอเองอ่ะแข่งฝนยามนี้ก็จะเป็นไข่เนาะไข่แบบว่าสุขภาพแห้งแห้งหรือบ่ไข้ไ่อนนี้จะเป็นไข้จะได้สุขภาพบ่แห้งแหงเลย บวมีพูด้านฮานหลายเลยไ่เลยแล้วฝนตกใหมอ่อืรือว่าชุเ่เหานี่กระแหงแห้งอยู่ขบว่าเฮาวกระแหงเนาะอือเพราะว่านั่งร้อยแข่ง้นมือเดียวกันกับแม่ทำไมขอคอยมาเป็นอยัางแต่พอเราเป็นขายเราแม่ลูกเราเป็นเลยปุกูก็ได้เลยแถวนี้กะขะตะนางกับขะดว่าข่อยกับเก่งเต้ ขารผิมีครแข่งเอากับขายเนาะมันไปกวดแล้ว่าใไขว้ต่างจากคนเลยคนมันคนมันมีผิดเลยคนตกใหม่กี่แม่คอยเคยบอกคนตกใหม่แล้วม่ให้แข่งลูกอืม คนตกใหม่แล้มันมีเคมีเด้เคมีตกค้างเป็นบวให้งๆโดนใบหูหมูเจ้าเห็นงานยังไงเจ้ไปอยู่หูเจ้ไปอยู่กับอ้เราเหรออ๋อไอ้ายไปอยู่พับไอ้ายเราอ้เราเรียนเมีองคนไทยอืมไอ้เราเรียนเมืองดีบ่เนาะล่างหรอไปไปอยู่กับอ้ายแล้ว ใ,ใครจะเปิดงานขายเกลืออืมใสื้อผ้าใครเกลือกอย่างเงี้ดูไปแม่เกิขึ้นหอดแล้วขึนนน้นหอด,ดกะไปเหยนใคยเนาะขึ้นหอดกะโดยความสุขยากเนาะ <c oughs> จำเป็นแหละหาเงินสอยครอบครัวเห็นไน้อยสั่งสวยแม่เล่นกับแม่จำเป็นจะต้องเด็กป,ป,ปส่ใบโ่สวยกันเนาะเรื่องขึ้นหอดกัขึ้นหอดนั่นแหละ ต่งานได้ไหลูกไม่สิบุตรเพืนหอบไปนี่กินลาสมควนได้ไงไปกับสิบบเบิร์ดเลยเนี่ยเส็จแล้ได้กี่โมกค่ะ <c oughs> คาะจะนัดบ่อห้องะเนี่ยเนนี่ออกมาแล้วพี่น้องสนุ้ยขังแมวไอ้ดื้่กบ่ครั้งกับหนึ่งแห้งแห้งห้องคืนน้าเราซื้อคนแห้งห้องค้นกัวเกาอ้าอ้าวอไรก็ไม่ได้ม าอยู่บ่อบอ่มเกมหมดนกันยงอะไอที่เอาอีกแม่ยิจจ่าหายพอละตงส่ยังบุเปันักเสริมงามๆเลยอื่อยากไปเถออโลถได้น่ะชื่อทำยังไงฟองฟางจิฟองฟองไม่ใ่ไม่ใชชื่อหานแคน้นะยุบเดียวชิบพันพักมันลงราคาเลย อันตอนหนึ่งฮะลรอันข้างยังบอกหาวนะะโลซาวซาหาบันนีคนคนไปน้ำซาวร้อยหมื่นอะไรไปทำโลหาพันยังบอเอาอืสี่สิบอันน่หอมปนสี่สิบหอมปนยังเพงอยู่อันบรรดาผักบัวก็ภาพอันหอมหอมเปาะอืมอันอืหนอยนี่แหละหอมปนอ่ะ กันที่ต้นเขาได้ปุกปูกมาเพื่อนชใหญ่เลยดขาคุณเจ้ามันไมง่ายให้กามียมปลูกแล้วอันว่ามันได้ราคาเพื่อนใหญ่มากเลยพักลงราคาเลยเด็กจุ่มสะแบบที่ห้าวเลยค้ายหับนจุ่มหักขาปุยเนาะอืม ลงเลยเพแล้วมันสิขึ้นใหม่เดือนไปนะปีใหม่นะเล่นสีนะลงัรถึงสิค่ายประตูเล่าบ้างเผือกพักกะจะพักกะเพ่งๆผมวกปีใหม่เลยนะพักแรลับเปดหอยพันเดียวบางลงหมาหาพันเพ่งเลยเอบางเมือกกับป็ดหอยพันเละกินจนรูเบิด เสียงหลุดเนาเสียงหลุดสองเดนเนาะหรว่าเสียงหลเจ้าของเพือนมาเสียงหลุดครับแบบอยู่แบบระแวงนะพี่น้องเนาะย่าเพื่นมาว่าเฮาเพื่นบ่ยากอยู่บ่บอกเพ่นลายเนออกออกไปแล้วเฮาก็เริ่มสิทยอยเก็บเครืองไปล ก็โบเด็มันานนันดอกสวยแแบบเลยกรอบนะไม่สายปุยไบ่บมันบสายไลยแบบมันมีแมงนะแมงขาวใช่มันเป็นหูนี่เลยท้าวั่หวไห้ย่าไม่จีง่าน่ไแหนะะเขียว ันแบบ,แบ,บกอบเลยบบลเปมืนมัสไซร้ายเือนมันเราจะกินกาได้ไงครับมันเผ็ดปลาหมึกกินเบิดเลยเขาอิ่มแน่เนีอยแม่สะคอนกำลังนุยังบมเบิดเลยปลาหมาึกกินเก่งกูโม่ไปโบเบิดเลยขาอิ่มกินจนต่อไปออจำเพิ่น ตอนนี้ก็ข่าเศร้านะก็ม่กี่โมงชิบโมงไหเน,นะาะที่บอกคอยกัยังอยากขา่าอยู่เลยกินบ้าเขา่าแต่แหน่เฮคอนส่วนกิยนยังกัอบอะไรก็กินข่าเอาข่าคอม่กินก่อนเดี๋ยวคลิปนี้เท่ากันจบทั้นี่นะพี่น้องนะไปเจอกันในคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้กับสบายดีย <Bye. S 2> บาย